ตำรวจก็เตรียมที่จะสอบปากคำพยาน เพื่อที่จะออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุที่ใช้มีดแทงวัยรุ่นอายุ สิบเก้า ปีนะคะ จนได้รับบาดเจ็บหลังจากที่เขาเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือแฟนสาวที่เมาไม่ได้สติภายในห้องเพื่อนค่ะ นายน็อตอายุ สิบเก้า ปีพร้อมกับเพื่อนพากันไปช่วยเหลือแฟนสาวที่อยู่ในสภาพเมาไม่ได้สติจากห้องพักของเพื่อนภายในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งที่ตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาช่วงตีห้าของวันที่ สิบเก้า ตุลาคมค่ะหลังจากที่ถูกวัยรุ่นสองคนในภาพจากกล้องวงจรปิดถอดเสื้อถือมีดมาทำร้ายร่างกายแล้วก็มีการชกต่อยกันด้วยหลังต่อสู้กันนายน็อตบาดเจ็บสาหัสเพราะว่าถูกมีดฟันใบหน้าเป็นแผลตั้งแต่หน้าผากจนมาถึงคางยาวประมาณ ยี่สิบสี่ เซนติเมตรเลยนะคะแล้วก็ถูกฟันที่ข้อมือซ้ายเอ็นเกือบขาดขณะนี้แพทย์ก็รักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะ ล่าสุดเมื่อวานนี้แม่ของนายน็อตก็มีการนำพยานพร้อมกับภาพวงจรปิดเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.คลองหงส์เพื่อให้ตำรวจติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
แม่นายน็อตบอกว่าวันเกิดเหตุลูกชายได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนครับเป็นเพื่อนของแฟนสาวนี่แหละให้ไปช่วยแฟนสาวหน่อยที่เมาไม่ได้สติออกจากห้องพักนี้เนื่องจากว่ามีผู้ชายตามเข้าไปด้วยเนี่ยนะครับพอไปถึงลูกชายก็เห็นเพื่อนๆของแฟนสาวรออยู่หน้าห้องก็สอบถามนะเพื่อนๆของแฟนก็ตอบแบบอึกอักอึกอักก่อนจะทราบว่าแฟนสาวของเขาอยู่ภายในห้องจากนั้นก็บุกขึ้นไปถึงห้องนี้เคาะประตูไม่มีคนเปิดครับน็อตก็รออยู่ประมาณสิบนาทีไม่เปิดแต่รู้ว่ามีคนอยู่ข้างในแน่ๆก็เลยพังประตูเข้าไปเลยก็มีคนอยู่ในนั้นจริงๆครับเขาเจอแฟนสาวอยู่ในสภาพที่ไม่ได้สติก็เลยประคองออกมานี่นี่ก็ตรงกับภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยครับน็อตประคองแฟนสาวของตัวเองเดินออกมาหลังจากนั้นผู้ชายในห้องเนี่ยเนี่ยปรีมาเลยนะแล้วก็ถือมีดด้วยครับนะมีเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นครับกลายเป็นว่านายน็อตเนี่ยถูกทำร้ายมีดฟันตามร่างกายหลายแห่งได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ
หลังเกิดเรื่องกลุ่มเพื่อนผู้ก่อเหตุก็ยังโพสต์ข่มขู่ทางโซเชียลจะตามมาแก้แค้นด้วยนะก็ทำให้ขณะนี้แม่กังวลใจมากเรื่องความปลอดภัยนั่นเองและล่าสุดทางพนักงานสอบสวนสภ.คลองหงส์ก็เร่งสอบปากคำพยานในจุดเกิดเหตุและจะออกหมายเรียกกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ